วิเคราะห์คุกกี้กระต่ายดวงจันทร์ด้วยพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง ให้เพื่อนๆสังเกตเพชรกับพิมพ์ตัดตอนเริ่มต้นประมาณ สองแสน เอาไว้ให้ดีนะครับ และนี่คือโลแรกของวันที่หนึ่ง เราจะจดจำเพชรตอนเริ่มต้นเอาไว้นะครับ และไปเปรียบเทียบตอนท้ายสุดว่าเหลือเท่าไหร่
너도 떡 좋아해? 하늘의 보름달, 내 입에도 보름달.
ในวันแรกกดไปประมาณ ห้าหมื่น เพชรได้มาแค่สองดาว ลางไม่ดีก็เลยหยุดไว้ก่อน จากนั้นข้ามมาวันที่สอง เหตุเกิดตอนตีสี่ตอนลุกมาเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เลยลองกดดู ก็เชิญเพื่อนๆรับชมแบบ high speed กับการกดกาชาในช่วงเวลาทองคำของผมได้เลย
보떡, 자떡, 수떡, 무지개떡 다 좋아. 한 입에 똑 사라. 음, 참을 수 없어.
ก็ถือว่าทฤษฎีการกดกาชาในช่วงเวลาทองที่ไม่ค่อยมีคนกดนะถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ
더 먹을 거 야, 쑥떡.
ก็ได้มาสี่ดาวใช้เพชรไปไม่ถึงแสนเพชร ถัดไปจะเป็นการวิเคราะห์กระต่ายจันทรากันต่อนะครับ
오 늘은 떡 안 만 들어? 떡 만들자. 많이 많이 만들자.
คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์ สายป้องกันแนวหน้า ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับ skill กระต่ายขนมต๊อกยักษ์ cool time สิบสี่ วินาที แปลงร่างเป็นกระต่ายขนมต๊อกยักษ์ ฟื้นฟูตัวเอง และกระโดดดึงหลังสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมด ที่เหลือยาวไปไม่อ่านนะครับ ก็สรุปได้ว่า สร้างความเสียหาย หนึ่ง ครั้ง สองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูตัวเองก็คือ heal หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี ตามรูปก็คือจะ heal ตัวเองทันทีหลังจากใช้ skill จำนวนครั้งการโจมตีจะเป็น หนึ่ง สอง สาม ครั้งนะครับ ดังนั้นพลังโจมตีรวม skill จะเป็นประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นการโจมตีปกติของกระต่ายจะเป็น สอง ฮิต และจะสร้างสัญลักษณ์ต็อก ซึ่งเป็น debuff ประเภทหนึ่ง บนหัวศัตรูทั้งหมด เป็นเวลา สิบ วินาที และจะมีเงื่อนไขการใช้งานก็คือ เมื่อเป้าหมายไม่สามารถต่อสู้ได้ก็คือตายนั่นเอง จะเกิดการฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้น สองร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี แก่เพื่อนพ้องทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นฮิวหมู่ ในกรณีที่เป้าหมายที่ตายเป็นคุกกี้ แต่จะฟื้นฟูเพียง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เป้าหมายไม่ใช่คุกกี้ ก็คือแยกกันระหว่างการสู้ใน arena และการสู้ในด่านทั่วไปนั่นเอง ด่านทั่วไปก็จะฮิวได้น้อยกว่านะครับ โดยสรุปแล้วคอนเซปต์ของคุกกี้กระต่ายก็คือ เป็นสายแท้งที่มีการโจมตีหมู่รุนแรงพอๆกับเคปสตรอเบอรี่ และมีรูปแบบการ heal ถึง สอง รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง คือการ heal ตัวเอง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ซึ่งแรงพอๆกับ heal ตัวหนึ่งทำให้ตัวมันเองค่อนข้างอึดกว่าแท้งทั่วๆไปนะครับ และการ heal รูปแบบที่ สอง คือการ heal หมู่ ความรุนแรง สองร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหนือกว่าตัว heal ทุกตัวแม้แต่เพียววานิลานะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานค่อนข้างยุ่งยากคือ ต้องให้เป้าหมายตัวใดตัวหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่งตายก่อนนะครับ และต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ debuff สัญลักษณ์ต็อกเกิดขึ้นด้วย สำหรับท็อปปิ้งเบื้องต้นแนะนำเป็นโจมตี สาม ลดความเสียหาย สอง โดยผมจะนำกระต่ายมาทดสอบใน arena แค่ครั้งเดียว เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของการ heal รูปแบบที่ สอง โดยผมนำมาใส่ในทีมตีไวแทนเพียววานิลานะครับ
보 름 따뜻 제일 좋아.
โดยทีมที่เลือกมาก็จะเป็นทีมกล้าหาญสตัน เนื่องจากทีมนี้มีพลังป้องกันที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็เพราะกระต่ายจะเกิดประโยชน์ ต้องสังหารคุกกี้อีกฝั่งให้ได้นั่นเอง เมื่อสังหารได้จะเกิดการฮีลแบบนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งในกรณีที่สังหารศัตรูได้เรื่อยๆ ทีมนี้ก็แทบจะไม่ต้องใช้ตัวฮีลเลย ในเบื้องต้นยังไม่ค้นพบทีมที่ใช้งานกระต่ายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แม้จะฮีลได้เยอะมาก แต่เงื่อนไขการใช้งานก็ยากมากเช่นกัน
좋아요 부탁드립니다.